สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับกับเย็นวันนี้นะนะครับเหมือนเดิมนะครับเราก็จะมีล้อแท้ติดรถดีๆนะครับมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณลูกค้าทุกวันนะครับเทิร์นมาชุดไหนได้มาแบบไหนก็เอามาไลฟ์ให้ดูนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อนิสสัน Almera ตัว Sportec นะครับเป็นตัวแรกนะครับ วี หนึ่ง นะครับจะเป็นล้อสีรมดำ นะครับและถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นล้อตัวเดียวเลยที่เป็นสีรมดำนะครับนอกนั้นจะเป็นสีเงินนะครับกับตัวหน้าเงาแล้วนะครับล้อตัวนี้นะครับลวดลายมันจะคล้ายๆกับล้อนิสสัน Almera ตัวเทอร์โบขอบสิบห้าตัวใหม่ที่เป็นสีเงินนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวลาย Sportec นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะล้อแท้นะครับวิธีดู นะครับล้อตัวนี้นะครับจะมีตานิสสันอยู่อันนี้ล้อแท้แน่นอนนะครับหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับชัดเจนนะครับหลอกกันไม่ได้นะครับเป็นล้อขอบสิบห้า นะครับกว้างห้านิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมดูให้นะออฟเซ็ตตัวนี้ อ่าพอดีมันมองไม่ชัดนะครับอ่าอยู่ที่สี่สิบ นะครับออฟเซ็ตสี่สิบนะนะครับอ่าโอเคนะครับ สวยงามนะนะครับคุณผู้ชมนะครับสังเกตอะไรไหมครับพวกล้อเดิมพวกนี้ ความกว้างของหน้าล้อเนี่ยมันจะไม่กว้างเยอะนะครับส่วนใหญ่ไม่เกินเนี้ยห้านิ้วครึ่งห้านิ้ว นะครับเต็มที่หกนิ้วสำหรับขอบสิบห้าจะไม่มีหกนิ้วครึ่งเจ็ดนิ้วเลยไม่มีน้อยนะครับถามว่าทำไมเขาไม่ทำเหรอหน้ากว้างนะครับมันมีข้อดีไม่ใช่เหรอมันก็ถนนนะอะไรเงี้ยเขามองว่าส่วนหนึ่งใช่นะครับไม่ผิดแต่มันไม่หมดนะครับเพราะว่ายิ่งกว้างมันยิ่งกินน้ำมัน นะครับแล้วก็ด้วย balance ของรถเดิมๆมาทุกอย่างพวกนี้เขาทดสอบหมดแล้วเข้าโค้งที่ความเร็วเป็นร้อยเขาลองเข้าแล้วมันเอาอยู่นะครับกับความกว้างตรงนี้นะครับแล้วก็การใช้งานที่เพียงพอไม่กินน้ำมันด้วยเพราะว่าถ้ารถกินน้ำมันมากเกินไปมันอืดผู้ใช้งานก็ไม่ happy นะครับเพราะว่าเทรนทุกวันนี้จะไปในการอนุรักษ์พลังงานล้อนะครับล้อจะไม่ค่อยกว้างเยอะ นะครับอ่าก็คือว่าเนี่ยที่มาของมันมันเลยกว้างแค่นี้ นะครับซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานถ้ารถท่านเดิมๆไม่ได้ทำอะไรเลย เปลี่ยนแต่ล้อใช้งานแล้วนะครับล้อพวกนี้แข็งแรงมากนะครับผมรับประกันนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับร้านเรามีสาขาเดียวนะครับตั้งอยู่พระรามสองเทียนทะเลนะครับไม่มีสาขาอื่นนะนะครับระวังโดนแอบอ้างร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับกับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ